วันนี้มาสวนค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาดูส้มโอที่ปลูกไว้นะคะ ไม่ได้ดูนานบางทีก็ลวกเน่าหมดเลย ไม่ได้กินเลย ว่าจะเก็บลูกเนี้ยลูกใหญ่เนี้ย บรรยากาศท้องนา อันนี้หลังคอกวัว หลังคอกน้องใบบุญอยู่ ปลูกไว้ อันนี้ปลูกหญ้า แอนแอน น้องใบบุญ น้องใบบุญกินหญ้าใช่ไหมลูก ใบบุญชอบกินส้มโอ น้องใบบุญชอบกินส้มโอ ชื่อคุ้นๆใช่ไหมคะ น้องใบบุญ ใครเอ่ย ตั้งชื่อรถเป็นน้องใบบุญ เหมือนวัว ใครเอ่ย อันนี้ใบบุญสิบเอ็ดเดือนนะคะ ใบบุญสิบเอ็ดเดือนแล้วค่ะ ใบบุญกินส้มโอใช่ไหมลูก ใบบุญชอบส้มโอ ให้กินไปแล้ว ไม่ได้ถ่ายให้ดู ใบบุญชอบมาก ต้นนี้อ่ะ มอบให้ใบบุญเลย แล้วออกลูกดกดก เพราะว่ามันมีฝุ่น ขี้วัว น้องใบบุญ ลูกเล็กๆเต็มไปหมดเลย มีแต่ให้ใบบุญกินเลยต้นเนี้ย ฝนมืดมาอีกแล้ว อีกฟาร์มหนึ่ง อันนั้นฟาร์มของเพื่อน มีวัวเกือบสามสิบตัว ฝนมาอีกแล้วอ่ะ ใบบุญไม่ได้เดินออกกำลังกายเลย ใบบุญ อร่อยไหมลูก เดี๋ยวเจอใบบุญใหม่นะคะบอก เดี๋ยวเจอใบบุญใหม่นะคะ ดูบรรยากาศธรรมชาติ กลับบ้านเรา รักรออยู่ เป่า